สบายดีป้าลุง พบพ้อกับช่องบ่าวรุ่งเนาะ สบายดีป้าลุง พบพ้อกับช่องบ่าวรุ่ง มื้อนี้มาแก่ข้าวคือเก่าป้าลุงเอ้ย มื้อนี้ตอนนี้ป้าลุงเปลี่ยนให้บ่าวมิตรแก่เนาะป้าลุงเนาะ แก่โคตรหลายแล้วป้าลุงเอ้ย แก่หลายนี่ก็ได้เนาะ
ขนข้าวเด้อ ขนข้าว ขนข้าวยามแลงพี่น้องเอ้ย
แม่น
ขนข้าวปุ๊บ ฝนนี่มืดฝนมา
แม่นบ่
ขนข้าวปุ๊บฝนลงป้าลุงเอ้ย
แม่น
มาซอยนี่เด้อ มาซอยนี่เด้อ
สบายดีป้าลุง มากับบ้านโรงเรียน
แม่น
สบายดีป้าลุง
อันนี้ก็สงสัยคือสิบ่แล้วแล้วแหละนี่
เบิดท่ง ครึ่งท่ง
แต่ว่าแล้วบ่แล้วก็สิเอาจนมืดแหละป้าลุงเอ้ย
แม่น
เอาจนมืด แล้วบ่แล้วก็ไว้มื้ออื่น
ไว้มื้ออื่นบ่ลุง
แม่น มืดครึ่งค่อนท่งบ่แล้วนี่นะ
ค่อนท่งบ่ลุงเอ้ย เบิดหลายๆ นะ
มัดอยู่แต่เช้า มัดแต่เช้าจะเพลนี่แหละเอามัด ลุงเป็นตากล้องให้บ่าวรุ่ง เพิ่นสิถ่าสุกรถ ก่อนละ บ่าวรุ่งสิเตรียมถ่าสุกรถว่าซั่น เพิ่นให้เวต้าเป็นตากล้องให้ ย่านรถคา นั่น ผ่านอีกแล้ว
พ่
อต้าก็บ่ได้ปาจก
ปาจกเขาว่าค้าน
คันปาจกเขาว่าค้านว่าซั่น แบกซื่อๆ ก็
แบกซื่อๆ ก็ไคแน่
เพิ่นแปลงทางบ่ลุง พอรถมันบืนหลาย
พุทราประเสริฐเลย
แน่น นำไปนำกันป่ะลุง นำไปเบิ่งกองข้าวว่าได้หลายส่ำใดเนาะ โอ้ ซูเปอร์มือใหม่อีกแล้ว น้องมิด โอ้ย รถกะเสียวเสียวเสียวเลยป่ะลุงเอ้ย อดเอ็ด อดเอ็ด
ไปมากินน้ำ ไปมากินน้ำ กินน้ำก่อนป่ะลุง
กินน้ำว่าซั่น น้องมิวเพิ่มพลัง
เบิดได้น้ำ
เบิดพลังแล้วเพิ่มเข้าไป นี่ก็ใกล้สิสุกอีกแล้วป้าลุงเอ้ยนี่ เหลืองแหละ ใกล้สิสุกแหละ ถ้าลุ้นนำกันเด้อป้าลุงว่าสิได้จักกระสอบ โอ้ ทางกะ โอ้ย ทางกะยากๆ หน่อยจักหน่อยป้าลุง เออ ค่อยไป หารุ่นถ้าเบิ่งไปนำกันปะลุง โอ้ย ทางกับปะลุงเอ้ย ตามาแปลงเช้านี้ บ่าวรุ่งคุมรถ ทาง สภาพบ่าวรุ่งคุมรถ บ่าวต้ามาแปลงเช้านี้ทางกับปะลุงเอ้ย บ่มีเวลา ยาก หลาน ยากหลากหลายอย่าง เวียกนั่นเวียกนี่ เพิ่นบ่ค่อยว่างเพิ่นก็ได้ หากับ ญาติเวลามาแปลงเช้านี่ ไปลุ้นนำกันปะลุง หาก็ได้สี่รถ สี่รถนี่ปะลุงเอ้ย ข้าวนาบ่าวต้าสิได้จักกระสอบแหละ นาบ่าวรุ่ง แต่ข้าวบ่าวต้า เพราะว่าบ่าวต้ามาเฮ็ดนาบ่าวรุ่งเด้ นาป้า ป้าเพิ่นบ่อยู่ เพิ่นไปหาเงินกรุงเทพฯ พู้นแหละ แต่ว่าไปผัดช่วงโควิดมาแรงก็เลยกลับคืนมาคือเก่า บ่าวรุ่งก็ไปคือกัน ไปกรุงเทพฯ ไปทำงาน แต่ว่าโควิดมาแรงเพิ่นก็เลยกลับมา เพราะว่าเฒ่าแก่เพิ่นปิดร้านเนาะ ก็เลยอยู่บ่ได้แล้วเนาะ เพิ่นส่งมาก็เลยมา กองข้าวกับปะลุง สามรถ รถที่สี่กำลังมาฮอด กำลังสิขนลง แม่น หาลุ้นนำกันเลยปะลุงว่าสิได้จักกระสอบ ขนลงบ่าวต้า ขนลง คำได้ คำได้ ย่ำบ่แล้วเนี่ย น้องเมฆกำลังเรียง บ่าวต้ากับบ่าวรุ่งเป็นคนขน ลงมาเลย ให้พ่อเจ้ามาแปลงนำหลัง พ่อก็ยังอยู่ไส ก็สิมากองอยู่พี้นะปะลุง เพราะว่าแม่ต้าสิได้ปั่นใส่ฮ้านเฟือง ป้าด หลังคอกงัวแม่ต้าก็ลมพัดไปเบิดแล้วปะลุง สังกะสีเก่าหลายปีอะ นี่ก็คอกเฟืองแม่ต้าแหละปะลุงเอ้ย แม่ต้าปั่นเข้าไป เอาเก็บเฟืองไว้ให้งัวยามนาปะลุง เลยมากองไว้อยู่พี้ อยู่ลุ่ม มื้อแลงนี่สิให้สามหนุ่มนี่แหละมานอนเฝ้านะ ฮะ ว้าย เอาสาดมาปูหาดเฟืองเลยก็นอนอยู่แล้ว เลยสินอนอยู่เถียงบ่าวลุงบ่ มันไกลดิ เขาเจ้ามาเอาบ่ฮู้เมื่อได้อยู่ไกล เห็นบ่ปีแล้วเนี่ยเขาเจ้ามาเอายังบ่เห็น ห้อยรถเขาเจ้าพันมา เฮาสิขนแล้วบ่นี่นะ
เอารถมากับคนนำปั่นนำเนาะ
แม่น คันรถมากับคนนำปั่นนำนะใครเด้
รถมา
นั่นแหละ ย่านแต่รถบ่มาแหละ คันรถมากับคนได้ส่ำได้กับปั่นเลย ตัวนั้นก็ไว้มื้อหน้า ตัวขนบ่แล้วกะ เพราะว่ามันยาก กองข้าวป้าลุง ไปสิไปรอบที่ 5 ได้บาด ได้สี่รถ รอบที่ 5 แม่ตาสิให้บ่าวลุงไปตากล้อง แม่ตาสิกองข้าวเด้อบ่าวลุงเด้อ
จะวิวไปตากล้องให้ลุงลุงเนาะ บ่าวลุงหั่นแหละ หักจะมีห้องลุง อ้ายบ่าวต้า <laughs> ห้อย น้องคือแก่กว่าอ้ายวะ <laughs> อ้ายบ่าวต้าได้บ่าวลุงเอ้ย <laughs> อ้ายกับน้องนี่คนละชั้นไปเลยว่าซั่น <laughs> ป๊าดโธ่ กองข้าวป้าลุงพุ้น ยังบ่ทันแล้ว บ่จักสิแล้วหรือบ่นะมื้อนี้นะ บ่ฮู้ว่าสิแล้วหรือบ่ ลุงลาวก็ขนข้าวอยู่พุ้น ให้สามีมาเป็นตากล้องให้ นำก้นรถไถนี่แหละ ไถคาพอได้สุก ลุงเพิ่นก็มาซอย เพิ่นมาซอยหลายมื้อแล้วแหละป้าลุงเอ้ย ซอยบ่าวต้า เพิ่นมานอน เพิ่นยามมื้อแลงเพิ่นก็นอนนำน้องมิตรนั่นแหละ บรรยากาศยามมื้อแลงหนาวๆ จักหน่อย ปัดโธ่ หนาวเย็นเลย น้องนิดคนสวย
สวัสดีป้าลุง
ปัดโธ่ น้องนิดป้าลุง มาแต่โรงเรียนก็บ่ได้อยู่ได้ มาแต่โรงเรียนก็ลงมาซอยเอื้อยซอยอ้ายขนข้าว ย่างแล้วนำก้นรถไถ น้องนิดกองไว้บ่น้องนิด เออ เขาสิกบมาเอาเนาะ คนแต่ผู้มา รถจะบ่หนักปานใดเพิ่นว่า บ่าวต้า บ่าวต้า เจ้าน่ะเป็นน้องบ่ <laughs> ผู้นี้น่ะเป็นอ้ายป้าลุง น้องกับอ้าย <laughs> น้องแก่กว่า 3 ปีว่าซั่น
อ้ายเกิดยัง
<laughs> บ่าวต้าหลิ้นละครแล้ว
ใจเย็นๆ กล้องบ่ทัน
กล้องนำบ่ทัน
เนี่ยสิได้รถต่อไปนะป้าลุงเนาะ <coughs> มาวันนี้ป้าลุงสิได้จบคลิปเนาะป้าลุง กล่าวว่าสบายดี พ้อกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวรุ่งแหน่เด้อป้าลุง พ้อกันคลิปหน้าป้าลุง กล่าวคำว่าสบายดี